สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ อีแหละ <laughs> เฮ็ดหยัง
เอ๊ะอยู่ซื่อกันยังมาถ่ายคลิป
สวัสดีครับพ่อ กินหยังน้อพ่อ
โอ้ยเนาะจักกูจะกูตอบว่าจังได
อ้าว
มันก็ฮู้อยู่ว่าพ่อกินข้าวแหม
ป๊าด อ้าวพ่อ
<laughs>
บ่แม่นหมายถึงว่าได้หยังกินซั้นเดะพ่อ <laughs>
อ๋อ อันนี้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
อันนี้ก้อยหอย
<laughs> โอ๊ย อันนี้ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ส่วนอันนั้นก้อยหอยเด้อ อันเบิ่งให้เป็นตำบักหุ่งกับก้อยหอยเด้อ แสดงว่าอันนี้ปิ้งไดโนเสาร์ติพ่อ <laughs> อีแหล่หัว เป็นใดแซ่บบ่
มันว่า พ่อก็กินแล้วเหนียวๆมันว่า
<laughs> นี่แหล้วพ่อเพิ่นมักแนวนี้เนาะ ปิ้งเนื้อ นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง เฮ็ดนะครับ เอาคานขึ้น แล้วก็เตรียมสิ่งเตรียมของ จักหน่อยสิไปแต่งหน้าแล้ว
สิได้นั่งบ่น้อมื้อนี้
ทำไม <laughs> สาดยังบ่มา อั่น จ้างเขายกให้ว่าติ เจ้าของตัวน้อย ยกบ่ได้
จ้างไป
อั่น เด็กใหม่จักชื่อหยังบุพ่อ
ไม่จ้างไอ้แอด
นั่งเลย
แอดลาวแหม รู้จักบ่
เออ
<laughs>
ต้องมียกของกับทุ่มไม่แก้มดูสิ
หยังเกาะนะ
ป่านอน นอนแล้วมาเตือนไอเอกไอปุ๊บพ่อที่ตะเกียงแล้ว
บ้านอน <laughs>
พ่อที่ตะเกียงแล้ว
เอ้า พ่อเลาก็เมื่อยเนาะ
พูนสาขาคุณมีหมอลำอยู่สอง
<laughs>
ราคาขืนชอบคน
คนนั่น
เอ้า
ลำแยกๆๆๆกันอยู่สองคนนั่น
เอกก็มาเตือนพระเอกนะ
อันไอเอกก็บ่ตื่นไอวัดก็บ่ตื่น ไอฟุกก็บ่ตื่นเออเอา
ไม่ตื่นแล้วน้องปุ๊ก
กูเลยไปปลุกไอ้ฟุกพี่ฟุก
เอา
ไม่ขึ้นเหรอ
อ้าว
เฮ็ดจั่งซี้
เออ <laughs>
ไปดิ เอ้าไม่ขึ้นเหรอแต่ทีนี้สะดุ้งตื่นฮะฉากไหนแล้ววะสั่น
ว่า
เออ
โอ๊ยกูละหัว
ลำสองคนลำแบบใด เล่นเรื่องใดเดี๋ยวนี้ <laughs>
หมอลำไปยืนอยู่สองคนแหมหน้าฮ้านน่ะ
โอ๊ย
โอ้ กูละท้อ
ไอ้ล่ะ เพลงไอ้วาดเนาะไอ้ล่าเลยร้องเพลงจนจบเพลงพระเอกยังมาขึ้นเวทีอยู่
หือ อ้าว
เว้ย มันเลิศ
ความเมื่อยความเพลียเนาะ เดินทางดู๋เนาะ
ก็มีความสุขเราหรือเปล่า
เข้า
แม่คุณเขาบอกกัน
เดี๋ยวสิมีกำเนิดอาชีพใหม่เด้
ใช่ละบอ
อาชีพยัง
รับจ้างปลุก
รับจ้าง
<laughs> แม่นรับจ้างปลุกรายวัน
เออวันละ100นะ
<laughs> เออ
แม่ก็ครั้งละ100
ปุ๊กละเศร้าเชื่อละเศร้า
เออปลุกละซาวปลุกเทื่อละซาวรับ10คนก็
บอ เทือละ100
เชื่อละ
มื้อเทื่อละซาวเอ้ยเทื่อละ100 แพงโพด
มันนี่คือจะแสบแท้อะ
เทือละ 50
หั้นตั่ว <laughs>
ที่ได้แค่
นี่จะ
ตัวแบบนี้
ได้แล้ว
ทำอาชีพใหม่แล้วนะ
ปูครับ
อาชีพอะไร
รับจ้างปลูก
รับจ้างปลุก <laughs> รับจ้าง
หัวได้สาขา
เมื่อวานไม่มีใครขึ้นเลยสาขา
ปลุกหมอลำเด้พี่
สองคน
หมอลำอยู่สองคนแหม
<laughs>
หัว
เออไปรับจ้างปลูกแน่
รับจ้างปลุก <laughs> ปลุกละ20 บาท <chuckles>
อยากหัวขนาดนั้น
ไปบอกว่าอยู่บ้านกันยังถึงบ่ทัน
โอ้
ปลาฮัดปิ้งเนื้อกับตำทั่วแหม่
นางลง
โหลดแท้อะ
<chuckles>
รับจ้างนอกที่เกิดอาชีพนี้
ทำอะไรอ่ะเต้าเวอร์
<chuckles>
แล้วเมื่อก่อน ปวดคออยู่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาเที่ยง
นะครับพี่หมอนอิงมาแล้ว จักหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งก็มานะครับ
อันนั้นอันนั้น
มาแล้วมั้งมาแล้วแม่นบ่
อันนั้นหนูอิงอันนี้เอา
บ่อันนั้นอุกอั่ง
อันนี้เอา
อันนี้อ้วนอึบ
โอ้โหพ่อ
อ้าว แม่นแหล้วความจริงเนาะ <chuckles> บ่ได้ลงคลิปไปตั้งหลายมื้อ เอ้อ
นี่ซูชิ
อะไร
ซูชิซูชิอีสานบ่
นี่มีแต่บอกทัวฟ้า
แน่นอนล่ะ <coughs> อันผักคันจองนี่ ฉันอยากไอ้กินนำไอ้ที่ว่าผัดน้ำมันหอยแหมผัดใส่กระเทียมใส่น้ำมันหอยกินกับป่นพ่อเคยกินบ่ครับ อาแนวนั้นแซ่บออกขมอำลำ
ชอบกิน น้ำปลา
ฮะ บ่แซ่บใส่น้ำปลาบ่แซ่บ
อร่อย
ตัวหน่อย
เอาเข้ามาบด
สวัสดีครับ
เอาบัว
ตอนนี้ต่างคนก็ นั่งแต่งหน้านะครับแต่งหน้าบ่ทันแต่งปานใดดอกแต่ว่าสิจัดชุดซะมากกว่า นะครับ <coughs> ผมยังกองอาญะอยู่
อันนี้ละลง ดู
ฮะ
เบิ่งแม่
อันใด <coughs> ที่ทางปลายโล่ง <chuckles> ก็จักแหล้วเขาก็บ่แม่นเขาเฮ็ดของเขาอยู่ติเขาอั่นไปถามเขาว่าลืมว่าซั้น <coughs> สิบ่ได้จ้างผู้ใหม่ซะติ
ว่า
สวัสดีครับ มาเด้อเกาจีน
นี่ แม่เพิ่นลุกมาแล้ว <chuckles>
กินตำบักทั่วบ่แล้วแล้ว ต้องกินได้
ใช่ไหม
นะครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการกินข้าวกินน้ำ <chuckles> อยู่จั่งซี้นะครับ เต็นท์ใหญ่ เว้านัวหัวม่วน ไคแหน่ก็อยู่เต็นท์ส่วนตัว เต็นท์ส่วนตัวมันบ่ค่อยม่วนนะครับ
แม่ก็บอกมึงที่ดังลูกเขียนเนี่ย แปลว่าอะไรอ่ะ
อ้าว แล้วอีเสื้อส้มส้มนี่ได้หยังกินนำ
ย่างสื่อแต่ขนมมากิน
ซื้อแต่ขนมกิน
หาข่าวฮะ มันหมดแล้ว
เออ บักหลายเป็นร้อยถ้วย
ไม่รู้ก็ตื่น6 โมงแล้วไง
อุ๊ย ฉันไปหว่าง6 โมงก็ตั้งหลาย
ฉันกลัวฉันคิดว่ามันหมดฉันก็เลยไม่ได้ไปกิน
บ่เบิดแหล้ว แม่กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วติ
ไม่เราต้องแต่งหน้าไงแม่
<chuckles>
ก็เลยให้เวลาการแต่งหน้าถ้ารีบมันจะไม่สวยไงสวัสดี
เอ๊อะ เอ๊อะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ขออภัยพ่อค้าแม่ขายทั้งหมดนะครับ เสียงอัน ไฟลงมานะครับ
เพิ่นประกาศหยังน้อบัดนี้น้อ
ไฟใหม่หลายพี่น้องนะครับเนื่องจากอัน พี่น้องใส่ไฟหลาย นะครับขออภัยดีนะครับ
ขออภัยอิหยังน้อบัดนี้
มีโอกาสอยู่นะครับ ใส่ไฟตรงนี้ไปก่อนเนาะนะครับประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องนะครับที่เข้ามาแล้ว มีบัตรไป
ประชา อ๋อ เรื่องไฟเรื่องแม่ค้า
บ่ ไปเขาไปซื้อ
<coughs>
เดี๋ยวจะให้ทาง ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนะครับเห็นทางคณะกรรมการเมื่อวานเพิ่นเข้ามาแล้วนะครับบางคนก็ลบอยู่นะครับฉะนั้นถ้าท่านสนใจนะครับก็แสดงตัวตนนะครับ
นะครับเวลานั้นก็มาตุ้มมาโฮมกินจั่งซี้นะครับ มานั่งกินนำกันอบอุ่นนะครับ
แสดงบัตรให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ว่าผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โรงทานมาแล้วหว่าง6 โมงนะครับ
คนที่ใครมีบัตรเนาะ ท่าน
เดี๋ยวจักหน่อยก็สินั่งจัดของแต่งหน้านะครับพี่น้อง
ไพลินครับหัวหน้าเครื่องสส อยากให้ท่านได้นำ เจ้าหน้าที่นะครับทั้งสองสามท่านนะครับร่วมกับทางคณะกรรมการนะครับ
อยู่กันแบบครอบครัวนะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์
สองสามท่านนะครับมาดูบัตรนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่มีบัตรนะครับก็
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวที่ว่าโอ้พี่น้องออกก่อน
ถ้าว่าช่วงใดที่ว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแบบว่า
เดี๋ยวที่มาเบื่อถึงงานให้แต่ว่าพี่น้องเขาว่าเรื่องทั้งนี้
จะมาเก็บนั้น
อั่น คลิปห่างนะครับ แสดงว่าบ่มีเน็ตลงเด้อครับพี่น้อง สัญญาณมันบ่มี เว้าพื้นว่าเน็ตเติมอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าบ่มีสัญญาณเน็ตนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย
ใช่